ฟาบิซิโอ โรมาโน่ยืนยันลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูเจ้าเปโดรกองหน้าในวัยสามปีของไบรตันสำหรับการเสริมทัพตำแหน่งกองหน้าในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ต้องพัฒนาต่อไปตำนานลิเวอร์พูลเปิดใจผลงานของดาร์วิน นูนเญซ เอาละยังไงลิเวอร์พูลพบฟูแล่มโชต้ากลับมาแล้วนูนเญซพักก่อนคาดไลน์อัพของแดนลิเวอร์พูล จบลือกับหงได้เลยกอร์ดอนย้ำอีกครั้งสุขมากกับนิวคาสเซิลในครั้งนี้นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ด้านของฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวชื่อดังด้านตลาดนักเตะยืนยันแล้วว่าลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจในตัวของเจ้าเปโดรกองหน้าในวัย ยี่สิบสาม ปีของไบรตันแอนด์โฮฟอาเวียนสำหรับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า โดยเจ้าเปโดรเนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางด้านของวัตฟอร์ดเขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะตัวหลักของไบรตันในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยสไตล์การเล่นที่มีความหลากหลายความคล่องตัวและก็ทักษะการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมซึ่งดึงดูดความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่รวมถึงลิเวอร์พูลด้วยแม้ว่าเจเก้นคล็อปจะมีตัวเลือกในแนวรุกที่แข็งแกร่งอยู่แล้วเช่น Mohamed Salah ดาร์วิน นูนเญซและก็หลุยส์ ดิอาซ แต่ว่าการมองหานักเตะเพิ่มเติมเป็นส่วนหนึ่งของแผนการระยะยาวของทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่าซาร่าตัดสินใจย้ายทีมในอนาคตซึ่งจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกเพื่อจะรักษามาตรฐานการแข่งขันอย่างไรก็ตามฟาบิซิโอ โรมาโน่เปิดเผยเพิ่มเติมบอกว่าในขณะนี้ยังไม่ได้มีข้อเสนออย่างเป็นทางการกับลิเวอร์พูลไปถึงไบรตันการจับตาดูเจ้าเปโดรในครั้งนี้เป็นเพียงขั้นตอนแรกในการวางแผนในการเสริมทัพ ซึ่งจะต้องใช้เวลาพิจารณาเพิ่มเติมในหลายปัจจัยรวมถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะในช่วงฤดูกาลหน้าซึ่งนอกจากนี้แล้วการเจรจากับบไบรตันเองนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากว่าทีมของโรเบโต เดแชบีมีแนวทางในการทำทีมที่ชัดเจนและก็มักจะตั้งค่าตัวนักเตะคนสำคัญเอาไว้ค่อนข้างจะสูงโดยเฉพาะในกรณีของผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญในทีมอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังคงติดตามสถานการณ์ของเจ้าเปโดอย่างใกล้ชิดและก็พร้อมดำเนินการเพิ่มเติมหากว่ามีการจำเป็นในอนาคตอันใกล้นี้โดยการย้ายทีมครั้งนี้หากว่าเกิดขึ้นจริงอาจจะเป็นหนึ่งในดีลที่น่าจับตามองในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะในมุมมองที่ลิเวอร์พูลต้องการจะสร้างทีมที่แข็งแกร่งเพื่อจะสู้ศึกในระดับที่สูงสุดทั้งในลีกและก็เวทียุโรปที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยไมเคิ่ล โอเว่นอดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษเปิดใจถึงผลงานของดาร์วิน นูนเญซหัวหอกลิเวอร์พูลหลังนักเตะโดนวิจารณ์อย่างหนักช่วงที่ผ่านมาโดยไมเคิ่ล โอเว่นตำนานกองหน้าลิเวอร์พูลยอมรับเลยนะว่าดาร์วิน นูนเญซหอกชาวอุรุกวัยยังคงขาดความสม่ำเสมอในการเล่นกับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลแต่เชื่อว่านักเตะยังคงมีคุณค่ากับทีมแม้ฟอร์มยังไม่ค่อยเข้าตาหรือว่าเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นักโดยนูนเญซเนี่ยย้ายจากทางด้านของเบนฟิก้ามาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง โดยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่จำนวน หกสิบสี่ ล้านปอนด์หรือราว สองพันแปดร้อยสิบหก ล้านบาทโดยผลงานของนักเตะส่วนใหญ่ไม่ค่อยสม่ำเสมอและสถิติในการทำประตูอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก ลูกกับอีก สิบเก้า แอสซิสต์จากการลงสนาม หนึ่งร้อยสิบห้า เกมในทุกรายการที่เกิดขึ้น โดยผลงานของนูนเญซในช่วงซีซั่นสุดท้ายของยุคเจเกนครอปก็ไม่ค่อยโดดเด่นอะไรมากมายนักขณะที่เมื่อเข้าสู่ในยุคของยุคใหม่ของกุนซืออาร์เน่ สล็อตนักเตะก็ เรียกว่ายังเป็นตัวสำรองของดิโอโก้โชตาอย่างไรก็ตามนะฮะการที่หอกชาวโปรตุเกสบาดเจ็บทำให้น้องโนเนี่ยได้โอกาสกลับมาเป็นตัวหลักของทีมอย่างต่อเนื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามฟอร์มของนูนเญซเองยังไม่ค่อยดีที่ทุกคนจะคาดหวังในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักโดยเจ้าตัวเนี่ยลงสนามไปแล้วมากถึง สิบเก้า เกมในฤดูกาลนี้และก็ทำได้เพียงแค่ สาม ประตูเท่านั้นและนั่นทำไมนะฮะทำให้เขาโดนวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องของการใช้โอกาสเปลืองอย่างเช่นเกมที่เสมอกับนิวคาสเซิลและก็จิโรนาในครั้งนี้ โดยโอเว่นเปิดใจกับ Liverpool เอฟ ซี ดอท คอม เว็บไซต์ชื่อดังเกี่ยวกับผลงานของนูนเญซบอกว่าด้วยวัยของเขาในตอนนี้จำเป็นเป็นอย่างมากที่จะพัฒนายิ่งขึ้นเขามีทางด้านของคุณสมบัติที่น่าทึ่งและก็มีคุณสมบัติบางอย่างที่คุณคิดว่าเขายังคงมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องปรับปรุงแก้ไขผมคิดว่าตอนนี้หรือว่าตอนที่เห็นผมเขาครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นในครั้งนี้เป็นอย่างมากที่ไม่เพียงรู้ดีแต่ว่าเขาเป็นใครแต่รู้ถึงสิ่งที่เขาสามารถทำได้แต่ถ้าให้ผมพูดตามตรงนะผมบางทีอาจจะคิดว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปตั้งนานแล้วก็เป็นได้ถ้าเขาจะก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็ต้องพัฒนาบางจุดหลังจากนั้นผมคิดว่าเราเองนั้นคงจะได้เห็นการพัฒนาการมากยิ่งขึ้นของเขาผมไม่คิดว่าเขากำลังฟอร์มถดถอยแน่นอนว่าไม่เลยนะแต่ผมไม่คิดนะว่าเขากำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะคนเดียวที่ลิเวอร์พูลเซ็นมาร่วมทีมยังคงเป็นผู้เล่นที่มีคุณค่ากับทีมอยู่และก็ยังคงสามารถยิงประตูได้เขามีศักยภาพที่ชั้นชั้นยอดเลยนะแม้ผมไม่คิดว่าเขาจะก้าวไปสู่จุดสูงสุดแต่ผมยังเชื่อว่าเขาเป็นนักเตะที่มีคุณค่ากับลิเวอร์พูลโอเว่นคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ อาถ้ายังไงลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีเมื่อนักเตะกำลังสำคัญหลายคนกลับมาฟิตสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะติโก้ โชตา และก็เฟเดริโก เคียซาที่มีชื่อซ้อมกับทีมร่วมทีม และก็มีลุ้นลงบู๊เกมกับฟูแล่มในวันเสาร์นี้ โดยการนี้ทางด้านของทางหงแดงปีคิวเปิดรังแอนฟิลด์รับมือกับฟูแล่มซึ่งเป็นเกมลีกแมตช์แรกของพวกเขาในรอบ สิบ วัน หลังเกมล่าสุดที่บุกไปชนะจิโรนา หนึ่งต่อศูนย์ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสแมตช์ที่ หก เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี้สำหรับเกมวันนี้วันเสาร์นี้ลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีอย่างต่อเนื่อง เพราะผู้เล่นบาดเจ็บกันเยอะทยอยจะกลับคืนสนามแล้ว ล่าสุดโชต้ากับเคียซ่าก็มีลุ้นที่จะได้ลงเล่นในแมตช์รับมือ เจ้าสัวน้อย นั่นทำให้สาวกเดอะคอปเองก็มีลุ้นที่จะได้เห็นโค้ชอาร์เน่ สล็อตใช้ระบบ rotation เพื่อที่จะเก็บรักษาความฟิตนะฮะในช่วงโปรแกรมที่แน่นเอียดช่วงคริสต์มาสและก็ปีใหม่นะ ซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลเองยังคงขาดอิบราฮิมา โกนาเต้ คอนเนอร์แบตเตอรี่ คอสตาส ซิมิคาส ซึ่งยังอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกาย ส่วนอเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์ ต้องชดใช้โทษแบนหนึ่งเกม จากการที่ได้รับใบเหลืองครบ ห้า ใบ ดังนั้นอาจจะมีการตัดสินใจปรับทีมเพียงเล็กน้อย ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น โดยเหตุผลสำคัญที่บอสอาร์เน่จะใช้การ rotation เพียงน้อยนิดนั้นเป็นเพราะว่า กลางสัปดาห์ทีมต้องลงเล่นในเกมคาราบาวคัพนะฮะ รอบ แปด ทีมสุดท้าย พบกับเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นเขาคงมีการเปลี่ยนแปลงทีมขนาดใหญ่เพื่อจะเก็บรักษาความสมดุลของทีมชุดใหญ่และก็ให้โอกาสนักเตะสำรองกับดาวรุ่งได้โชว์ฝีเท้า เริ่มไปที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอลิสซง เบเกอร์ การกลับมาของอลิสซงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมมาก ไม่ใช่เพียงเพราะ เควิน เคเรเฮอร์ฟอร์มหลุดในเกมที่เสมอกับนิวคาสเซิลแต่การได้เห็นนายด่านชาวบราซิเลียนยืนเฝ้าเสา มันทำให้แฟนบอลหงแดงและนักเตะทุกคนรู้สึกอุ่นใจ ดูได้จากฟอร์มการเซฟอุตลุดในเกมเฉือนเจโรนาต้องบอกว่ามันสุดยอดเกินจะห้ามใจ เพราะขนาดไม่ได้เล่นมาสองเดือน พอหวนกลับมาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทันที ดังนั้นอลิสซงยังคงไว้วางใจได้เสมอ โดยเฉพาะการเล่นที่แน่นอนและก็ไม่ติดประมาท ต่อมากองหลังก็จะเป็นทางด้านของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ โจโกเมส และก็เฟอร์จิล ฟานไดค์ และก็แอนดี้ โรเบร์ตสัน สำหรับแผงแบ็กโฟร์ตอนนี้โค้ชอาร์เน่มีตัวเลือกไม่มากมายนัก เพราะโกนาเต้กับซิมิคัสยังเจ็บ ส่วนอาจาเรลคอนซายังต้องใช้เวลาในการพัฒนาเรื่องความมั่นใจอีกสักพักใหญ่ ดังนั้นคู่เซนเตอร์แบ็กคงจะเป็นหน้าที่ของฟานไดค์และก็โกเมส ขณะที่แบ็กขวาตัวเลือกมีไม่มากมายอยู่แล้วนะฮะ ฉะนั้นรองเทนจะได้รับบทบาทสำคัญนี้ต่อไป ส่วนแบ็กซ้ายโรเบร์ตสันยังจับจ้องตำแหน่งเหมือนเดิม เพราะว่าฟอร์มในช่วงที่ผ่านมามันสุดยอดจริงๆ ล่าสุดได้ Man of the Match ในเกมแชมเปี้ยนลีกไปแล้ว ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นไบรอัน กราเฟนเบิร์ก โดมินิค โซบ็อกสไลท์ และก็เคอร์ติส โจน ขณะที่แดนกลางทีมต้องขาดแม็กอลิสเตอร์ ดังนั้นอาร์เน่จึงมีตัวเลือกเอาไว้ในใจแล้ว แม้ฮาร์วีย์ เอลเลียตจะหายเจ็บแล้วก็ตามที แต่ก็ยังไม่สามารถจะสอดแทรกตัวจริงได้ ฉะนั้นตำแหน่งแนวรุกจะเป็นหน้าที่ของโซบ็อกสไลท์และก็โจนสำหรับการเล่นเกมรับ กราเฟนเบิร์กจะยังคงต้องรับบทบาทสำคัญต่อไป แต่สิ่งสำคัญก็คือสตาร์ชาวดัชต้องเล่นอย่างมีสติ เพราะตอนนี้ใบเหลืองคาดโทษสี่ใบแล้วนะจ๊ะ ต่อมาตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็น Mohamed Salah โคดี้กักโป และก็หลุยส์ ดิอาซโดยตอนนี้แนวรุกเริ่มกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งโชต้าและก็เคียซ่าฟิตสมบูรณ์แบบแต่คาดการณ์กันว่ายังคงไม่สามารถลงตัวจริงได้ทันทีในขณะที่ดาร์วิน นูนเญซซึ่งโดนวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องของการใช้โอกาสเปลืองดังนั้นก็มีสิทธิ์จะโดน drop ในเกมนี้เรียกว่าด้วยเหตุนี้ตำแหน่งหน้าเป้าจะเป็นโอกาสที่ดิอาซได้ลงไปทำหน้าที่ส่วนทางด้านของฝั่งแนวรุกฝั่งซ้าย กักโปกำลังฟอร์มร้อนแรงและก็เหมาะสมที่จะได้ลงเป็นตัวจริงในลีกฝั่งนี้สำหรับด้านขวาไม่มีใครจะแทนที่ Mohamed Salah ในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆคนครับ